รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัททีไทม์วิชั่นจำกัด เสนอรายการ กฎหมายสบายสไตล์ธนา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฎหมายสบายสไตล์ธนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทางบ้านเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายได้ง่าย ๆนะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์ธนานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะบรรยากาศของเราเนี่ยสวยงามมากคุณผู้ชมค่ะแป้งก็พาคุณผู้ชมทางบ้านมาอยู่กันที่โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพนั่นเองนะคะ อยู่ที่ถนนเจริญนครค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จะขับรถมาก็ได้ค่ะ หรือว่าใครที่นั่ง BTS มานะคะ ลงสะพานตากสินทางโรงแรมเนี่ยเราก็จะมีเรือนะคะ ข้ามฝั่งมาส่งได้เลยคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นเลยนะที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวกฎหมายในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับโรงแรมแห่งนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แป้งก็อยู่กับสาวสวยคนนี้แล้วพี่ปุ้ยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอให้พี่ปุ้ยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ สุธีลาเฉลิมกาญจนานะคะ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดของโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพค่ะ
พี่ปุ้ยคะก่อนอื่นต้องขอให้พี่ปุ้ยเนี่ยแนะนำนิดนึงค่ะว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพเป็นโรงแรม
ค่ะ
5 ดาวที่อยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยาค่ะ จุดเด่นของโรงแรมก็คือทุกห้องของที่นี่และทุกห้องอาหาร
ค่ะ
จะต้องมองเห็นวิวแม่น้ำ
อืม
ค่ะ โรงแรมนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 533 ห้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็จะมีห้องอาหารหลักอยู่ 4 ห้องกับบาร์ที่อยู่ rooftop 1 อัน
ค่ะ
ห้องอาหารหลักข้างล่างก็จะมีเริ่มกันตั้งแต่ all day dining ซึ่งเราอันนี้จะอยู่ติดริมน้ำมีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor
ค่ะ
ก็จะมีบุฟเฟ่ต์แล้วก็มี cheese room เป็นที่ชื่นชอบของทุกคน
อืม ค่ะ
ชั้น 2 ก็จะเป็นอาหารหยวน จะเป็นร้านอาหารจีนค่ะ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องติ่มซำกับอาหารซีฟู้ด ชั้น 3 จะเป็น Fine Dining ก็คือจะเป็น Steak House
ค่ะ
Prime Steak House ก็จะนำเข้าเนื้อจากออสเตรเลีย อเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่น ยังมีร้านอาหารไทยด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
กับบาร์บน rooftop ที่ดังๆก็คือ 360 Lounge แล้วก็ถ้านอกเหนือจากร้านอาหารแล้วเราก็ยังมีสปา และก็ห้องประชุมสำหรับคนที่ต้องการมาจัดประชุมที่นี่ด้วยค่ะ
ก็สามารถโทรมาสอบถามก็ได้หรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะมีโอกาสแวะมาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะคะรับรองว่าประทับใจไม่รู้ลืมอย่างแน่นอนวันนี้ขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าวันนี้อาจารย์ธนาจะเตรียมเรื่องราวอะไรดีๆมาพบกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะอย่าพลาดติดตามได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แป้งก็นั่งอยู่กับอาจารย์ธนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณแป้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ค่ะวันนี้นัดกันมาเนี่ยสูงมากเลยนะคะ
<laughs> ก็เราเหมือนอยู่มีสระว่ายน้ำอยู่ในอากาศแล้วก็สภาพตรงนี้ก็เหมือนอยู่กลางทะเล
ค่ะ จริงค่ะ
นี่เราก็ยก ทะเลมาไว้ในกรุงเทพนะครับยกสระว่ายน้ำมาไว้ในอากาศ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็ดูบรรยากาศสบายนะครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
นับไปนับมาเนี่ยวันพรุ่งนี้อาจารย์หลายๆคนรอคอยเหลือเกิน14 กุมภาอีกแล้ว
วันอะไรบ้างครับ
14 กุมภานะคะถ้าถามว่าเป็นสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องนึกถึง14 กุมภาวันวาเลนไทน์ค่ะอาจารย์
นั่นน่ะสิปีนี้พิเศษหน่อย
ค่ะ
เป็นวันมาฆบูชาด้วยนะฮะจริงๆแล้วเราต้องให้ความสำคัญกับวัน
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นวันพระหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีไทยแล้วก็เป็นเราเป็นชาวพุทธ
ค่ะ วันมาฆบูชาแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นวันหยุดด้วยนะคะเป็นหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันติดเลย
โอ้โหไปเที่ยวกันสิ
ค่ะหลายๆคน มีโปรแกรมไปเที่ยวค่ะอาจารย์คะรถก็จะติดนะคะแล้วก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยการร้านค้าต่างๆเนี่ยขายดิบขายดีมากๆนะคะอาจารย์
นั่นน่ะสิวันนี้เราก็จะพูดในเรื่องของความสำคัญของการบริโภคถามว่าเวลาคุณไปซื้อของคุณเลือกอะไรก่อน
ค่ะ ต้องเลือกราคาก็สำคัญนะคะอาจารย์
ราคาสอง ยี่ห้อ
ยี่ห้อนะ
ยี่ห้อที่สำคัญนะเพราะมีการโฆษณากันโครมๆเครื่องหมายที่ติดกับสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ยี่ห้อนี้ก็สำคัญใช่ค่ะ อืม
นะเพราะบางทีผู้บริโภค จำเครื่องหมายได้นะฮะว่าเครื่องหมายเนี้ยนะฮะเป็นเครื่องหมายอะไรของใครวันนี้ก็เราก็จะมาพูดในเรื่องเครื่องหมายการค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องของกฎบัตรกฎหมายนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญกับผู้บริโภคมีส่วนสำคัญกับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะถือว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยใกล้ๆตัวนะคะสมัยนี้อะไรๆก็มีเป็นยี่ห้อหมดนะอาจารย์
ใช่ยี่ห้อนี่แหละฮะนะฮะก็คือเป็นเครื่องหมายการค้าเดี๋ยวเราก็มาพูดกันในเบรกที่2ว่าเครื่องหมายการค้าเนี่ยมีลักษณะใดบ้าง
ทุกอย่างจริงๆ ค่ะ ค่ะ
มีประเภทใดบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการปลอมมีการเลียนนำเข้าเครื่องหมายสินค้าที่ปลอมและเลียนมาเนี่ยมันจะมีความผิดยังไงบ้าง
ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวในวันนี้น่าสนใจมากๆอย่าพลาดตอนนี้พักกันแป๊บเดียวค่ะ กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุล สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท.สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงของกฎหมายน่ารู้กับอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลนั่นเองค่ะอาจารย์คะวันนี้จะคุยกันในเรื่องของเครื่องหมายการค้าใช่ไหมคะ
ใช่ฮะจริงๆแล้ว
ค่ะ
เวลาเราจะผลิตสินค้าและบริการอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยต้องเป็นไงคุณภาพ
คุณภาพค่ะ
คุณภาพต้องดีใช่ไหมฮะคุณภาพต้องดีประการต่อไปนอกจากคุณภาพแล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์
ต้องมีเครื่องหมาย
ค่ะ
นะเครื่องหมายเขาเรียกที่เราเรียกว่าเครื่องหมายการค้านั่นแหละนะที่ติดกับสินค้านั้น
อืม
เครื่องหมายสินค้าเนี่ย
ค่ะ
บางทีใช้มาเป็นระยะเวลานานทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะฮะจำง่ายรู้ว่าถ้าเราไปซื้อสินค้าประเภทนี้นะเราต้องซื้อเครื่องหมาย สินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้การเลือกซื้อสินค้าบริการผู้บริโภคนะได้ง่ายขึ้นนะครับการที่จะมีเครื่องหมาย
ค่ะ
คำว่าเครื่องหมายการค้าก็คือเป็นลักษณะของเครื่องหมายที่นะครับเจ้าของผู้ผลิตนะสร้างสรรค์ขึ้นมาเมื่อสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ติดกับ สินค้านั้นคือจะติดกับตัวสินค้าประการต่อไปก็คือเครื่องหมายบริการ
ค่ะ อืม
เครื่องหมายบริการนี้ก็ติดกับสถานที่ที่เป็นบริการอย่างเช่นนะครับธนาคาร
ค่ะ
โรงแรม
โรงแรมค่ะ
โรงพยาบาลก็แล้วแต่เป็นนะครับประเภทบริการก็มีเครื่องหมายบริการประการต่อไปก็คือเครื่องหมายรับรอง
ค่ะ
เครื่องหมายรับรองก็เป็นเครื่องหมายที่รับรองว่าสินค้านี้มีคุณภาพโดยการรับรองของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
อืม
อย่างเช่น เบอร์ 5
อย เบอร์5 มอกอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะอาจารย์
เบอร์ 5 เบอร์5อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ติดอยู่ที่สินค้านั้นว่าสินค้านี้ได้รับรองมาตรฐานคุณภาพหรือว่าในกรณีที่เป็นอาหารจะมีอะไรบ้างนะ
ค่ะ อะอยค่ะ
อย.
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เชลชวนชิม
อ๋อเชลชวนชิมนะคะ
เชลชวนชิมเปิดพิสดารอะไรเงี้ยก็
ค่ะๆ
ติดอยู่กับสถานที่นั้นว่ารับรองว่าสินค้าเนี้ยหรือบริการเนี้ยมีมาตรฐาน โดยรับรองจากสถาบันที่เป็นเจ้าของเครื่องหมายนั้นประการต่อไปก็คือเครื่องหมายร่วมนะเครื่องหมายร่วมก็อย่างเช่นนะครับบางบริษัทเขามีสินค้าหลายประเภทเขามีสินค้าเยอะแยะหมดเขาก็มีเครื่องหมายของเขาซึ่งใช้ร่วม
ค่ะ ค่ะ
กับสินค้าและบริการ ในแต่ละประเภทของเขาหรือเป็นธนาคารหลายๆสาขาหรือเป็นโรงแรม นะฮะ
ค่ะ
หลายๆโรงนะครับทั่วโลกนี้ก็อาจจะใช้เครื่องหมายร่วมกันได้
อืม
สมมติว่าเราคิดอะไรได้เนี่ยนะฮะเราอยากจะนะฮะได้การรับรองเราก็ต้องไปจด ไว้ที่กรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
นะฮะซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็รับจดนะเครื่องหมายการค้านั้นซึ่งเมื่อเวลาเราไปจดแล้วเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบไงคุณแป้งว่า เราไป เหมือนคล้ายหรือเลียนแบบคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราไปเหมือนไปคล้ายเลียนแบบคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่รับจดให้เรา
ค่ะ
นะเพราะว่าถือว่าเราต้องเป็นผู้สร้างสรรค์เป็นผู้คิดคนแรกคือบางคนเนี่ยใช้เครื่องหมายการค้านี่มานานแต่ไม่เคยไปจดทะเบียนก็มีนะ
อืม มีค่ะมีค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคือใช้เป็นเวลานานเขาได้นะครับอานิสงส์ตามกฎหมายนี้ไหมเขาก็ได้ก็คือเครื่องหมายที่ใช้มาเป็นเวลานานจนคนรู้จักทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แม้ไม่ได้จดทะเบียนนะฮะก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย
อื มค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราใช้ในระยะสั้นนะไม่ใช้นานนะฮะ และไม่เป็นที่ปรากฏทั่วไปเนี่ยเราต้องไปจดซะก่อน เพราะเดี๋ยวคนมาจดแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราต้องพิสูจน์อีกว่าเราเนี่ย
ใช้ก่อนหรือใช้หลังจริงหรือเปล่า
ใช้ก่อนใช้หลังนะครับคิดเองหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น
ค่ะ อาจารย์คะแล้วในเรื่องของการลอกเลียนแบบล่ะคะลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้าหรือว่าบางคนเนี่ยตั้งใจปลอมเลยของฉันเนี่ยขอให้เหมือนอันนี้เป๊ะๆเลยนะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็คือ การที่จะทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
มีสองสามประการประการแรกก็คือปลอมคำว่าปลอมก็คือว่าเอามาทั้งดุ้นเลยลอกมาทั้งดุ้นเลยลอกทั้งดุ้นเลยก๊อปปี้เลยยังไงก็อย่างนั้นเลย
ค่ะลอกมาเลยก๊อบปี้มาเลยนะคะค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างนี้ไม่ใช้สมองตัวเองเลยอย่างนี้มีโทษจำคุกนะครับมีโทษจำคุกถึง4
<chuckles>
ปี
4 ปีเลยเหรอคะอาจารย์
มีโทษปรับด้วยและเขาก็อาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายในข้อหาละเมิดด้วยหลายสิบล้านก็ได้เพราะว่าทำให้เขาเสียหายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือปลอมสองเลียน
เลียน
คือไม่เอามา 100% แหละ
ค่ะเลียนแบบนี้คืออาจารย์ดัดแปลงนิดหน่อยเหรอคะอาจารย์
ดัดแปลงดูแล้วแป๊บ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  <laughs> มันเหมือนคล้ายอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็มีความผิดนะครับก็คือ
ค่ะ <chuckles>
มีโทษ
ค่ะ
นะครับจำคุก3 ปีเหมือนกัน
3 ปีค่ะ
แล้วก็อาจจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งได้
อืมค่ะแล้วสำหรับผู้ที่ไปรับสินค้าหรือว่าบริการนั้นมาค่ะอาจารย์คะเอามาจำหน่ายจ่ายต่อเนี่ยมีความผิดไหมคะ
ก็มีความผิดเหมือนกันนะครับก็คือบางครั้งบางคราวเนี่ยการปลอมหรือเลียนแบบเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันอาจจะเกิดขึ้นบริเวณแถบ
ประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเราก็นำเข้ามา
ค่ะ
โดยรู้อยู่ว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่ปลอมและเลียนแบบก็จะมีโทษจำคุกเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
หรือกรณีที่นะครับนำเข้าสินค้าที่เขาไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทย ไอ้เครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายสินค้าแต่เขาทะเบียนนอกประเทศ
ค่ะ
นะฮะก็ได้รับการคุ้มครองนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่นะฮะเอาสินค้าหรือผลิตสินค้าที่มีการปลอมนะมีการเลียนเครื่องหมายการค้าซึ่งได้จดไว้ในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
บางทีเขาไม่ได้จดในประเทศไทยเนี่ยอย่างนี้ก็มีความผิดเหมือนกัน
คนที่นำเข้ามานี่มีความผิดนะคะอาจารย์
ก็มีความผิดเหมือนกันนะครับบางทีเราจดในทะเบียนประเทศไทยใช่ไหมแต่สินค้าบางประเภทเครื่องหมายการค้าบางประเภทเนี่ยเขาจดในต่างประเทศ
ค่ะ อืมค่ะ
มันก็ได้รับการคุ้มครองไงเพราะประเทศเราเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าไปเป็นอนุสัญญาว่าด้วยพรบลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าเนี่ยเพราะว่ามันต้องเครือข่ายทั่วโลกเพราะว่าสินค้าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ขายในประเทศของเขาเองแล้วมันขายโดยทั่วโลกเพราะฉะนั้นในระดับนานาชาติต้องขอความร่วมมือกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ผิดเหมือนกัน
ใช่ค่ะใครที่ไม่มีงบประมาณก็อาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนก็ได้นะคะอาจารย์ค่ะไม่จำเป็นต้องลงทุนใหญ่โตเป็นสิบๆล้านนะคะ
ใช่ฮะ ครับ
ค่อยๆทำค่ะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะมีแบรนด์ที่เติบโตเหมือนคนอื่นเขาก็ได้นะคะแต่ช่วงต่อไปของรายการเรามารออยู่แล้วค่ะกับช่วงนี้เลยกฎหมายป้ายแดงค่ะ ช่วงกฎหมายป้ายแดง
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับปิ๊งปิ๊งในช่วงกฎหมายป้ายแดงค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะนำเสนอกฎหมายใหม่ที่มีประโยชน์นะคะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมากยิ่งขึ้นค่ะและในวันนี้นะคะอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลเนี่ยจะมาเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับเราค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะพูดถึงประเทศไทยเนี่ยหรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็มีคนพิการเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ บ้านเราจำเป็นต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับพัฒนานะครับคุณภาพชีวิตของคนพิการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และมีกองทุนเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจริงๆแล้วรัฐเนี่ยต้องมีหน้าที่ที่จัดการอำนวยความสะดวก
ค่ะ
เพื่อให้คนพิการได้ใช้ชีวิตประจำวันนะครับเหมือนกับคนทั่วๆไป
ค่ะอาจารย์
นะครับไม่ต้องเป็นภาระของคนอื่นเพื่อให้เขาสะดวกนะครับแล้วก็ใช้
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ชีวิตประ จำวันปกติได้แต่ขณะนี้มีการแก้ไขกฎหมาย
อืม ค่ะ
ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยนะครับเพื่อให้เขาได้มีโอกาสได้ทำงานในบริษัท
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดย กฎหมายได้กำหนดไว้ว่าบริษัทไหนที่มีคนงาน100คนเนี่ย
ค่ะ
ต้องรับคนพิการเข้าไปทำงาน1คนก็คือ100ต่อ1คน
อ๋อค่ะ
นะฮะ
เพื่อที่จะให้โอกาสเขาด้วย
ใช่ให้โอกาสเขาได้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าได้ทำงานได้ก็คือถ้าบริษัทใหญ่ๆ100คนต้องมี1คน
ค่ะ ค่ะ
หรือในส่วนงานของภาครัฐหน่วยงานราชการนะ
ค่ะ
100คนต้องมี1คน
อ๋อค่ะ
นะเพื่อให้โอกาสคนพิการนะฮะ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วถ้าอย่างนี้องค์กรใหญ่ๆหรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยมีความผิดไหมคะอาจารย์
มีความผิดครับเนื่องจากว่าใน
อ๋อ
กฎหมายนี่ก็บอกว่าให้โอกาสคนพิการ100ต่อ1
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่านะครับเขาไม่รับคนพิการเนี่ยเขาจะมีกองทุนไงก็ต้องปรับเป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เข้าไปสู่กองทุนก็คือต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนในจำนวนที่กฎหมายกำหนดไง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับคุณมีพนักงาน100คนคุณต้องมีคนพิการ1คน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องถูกปรับเอาเงินเข้ากองทุนนะฮะ
อ๋อค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการนะครับได้ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติทั่วไปแม้ว่าเขาจะมีข้อจำกัดในการปฏิบัติงานก็ตามนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องราวของกฎหมายสำหรับคนพิการค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะในเรื่องราวของกฎหมายป้ายแดงเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าคนพิการเนี่ยมีกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองแล้วก็ดูแลด้วยค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้กันแบบเต็มๆไปแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงคุณถามมาธนาจัดให้ กลับมาพบกันนะคะในช่วงของคุณถามมาธนาจัดให้นั่นเองค่ะ ช่วงนี้อาจารย์คะถือว่าเป็นช่วงยอดฮิตนะคะ หลายๆคนเขาก็จะมารอดูกันช่วงนี้บอกว่าคำถามของฉันเนี่ยอาจารย์จะมาตอบสัปดาห์นี้หรือเปล่านะคะ
อืม ครับ
เรียกได้ว่าเข้าไปกดคลิกนะคะใน Facebook ของเราเนี่ย refresh ปุ๊บอาจารย์คะเด้งขึ้นมาเป็นร้อยๆคอมเมนต์เลยนะคะ
ครับ
ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปคุณผู้ชมค่ะง่ายๆเลยไม่ยากนะคะ แค่คลิกเข้าไปค่ะที่ www.facebook.com นะคะ แล้วก็ slash กฎหมายสบายสไตล์ธนาสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ รับรองกดปุ๊บเจอปั๊บแน่นอน
ครับ
อย่างวันนี้นะคะแป้งก็มี 1ข้อความที่ส่งมาทาง
อืม
Facebook นะคะก็ขออนุญาตมาถามอาจารย์ในวันนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสูติบัตรค่ะอาจารย์
ครับ อืม ครับใบเกิดอา
ใบเกิดนั่นเองเขาบอกว่าคุณแม่ท่านนี้นะคะ ก็พาลูกเนี่ยไปทำใบเกิดมาละ แต่ว่าด้านลืมใส่นามสกุลค่ะ
ครับ อา
พอคิดได้อีก 13 ปีต่อมา
<chuckles> โอ้โฮ
ค่อนข้างนานนะ
ลูก 13ขวบเลย <chuckles>
13 ขวบคิดได้แล้วจะไปทำเอกสารนู่นนี่นั่นแล้วทำไม่ได้ค่ะอาจารย์ก็เลยเอาไปขอนิดนึงนะฉันขอเติมนามสกุลหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อะฮะ อะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าอุ้ยเธอไม่ได้แล้วเนี่ยมันผ่านมา 13 ปีเจ้าหน้าที่คนนู้นก็ย้ายไปหมดแล้วจะมาเติมตอนนี้ทำไม่ได้กลับบ้านไปเขาบอกอย่างนี้ค่ะอาจารย์
<chuckles> การที่เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์อ้างว่านะครับเป็นระยะเวลานาน
ค่ะ
นะคนทำเดิมก็ย้ายตายหายจากกันไป
ใช่
มันเป็นเหตุผลที่ใช้ไม่ได้ตามกฎหมายนะครับ
คือไม่สามารถอ้างได้นะคะอาจารย์
ไม่สามารถอ้างได้เพราะประเทศไทยยังคงอยู่ตลอดไปสูติบัตรใบเกิดที่ไม่ได้นะฮะระบุชื่อสกุลของบุตรก็ต้องให้บิดามารดามาพบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยืนยันและแก้ไขใบสูติบัตรนั้นได้ว่าเหตุผลคนใด ถึงไม่ได้ใส่ชื่อสกุลลงไปเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เกิดจากใครกันแน่พ่อรับรองไหมพ่อแม่จดทะเบียนสมรสไหมก็มีสิทธิ์ที่จะใช้
อืม
นามชื่อสกุลของบิดาเลยเพราะฉะนั้นก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เป็นไปตามระเบียบของทะเบียนราษฎร์ครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นจะมาผ่านมา10ปี20ปีจะมาแก้เนี่ยก็คือสามารถทำได้อยู่ไหมคะอาจารย์
นะฮะ ทำได้ทำได้เป็นไปตามระเบียบทำได้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมท่านนี้นะคะเมื่อได้ฟังอาจารย์ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมขารีบเลยนะคะดูรายการจบปิดกระเป๋านะกลับไปเลยแล้วไปบอกมาว่าอาจารย์ธนาบอกมาว่าสามารถทำได้นั่นเองนะคะ
อืม <chuckles> ใช่ครับผมครับ
ก็คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาข้องใจแบบนี้นะคะสามารถถามอาจารย์เข้ามาผ่านทาง Facebook รายการของเรานะที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอเลยนะคะ search หาได้เลยค่ะคำว่ากฎหมายสบายสไตล์ธนานั่นเองนะคะใครมีอะไรอย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวนะคะสามารถมาโพสต์ได้ทางอาจารย์เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายนะคะอาจารย์ไปตอบคอมเมนต์ไว้ใช่ไหมคะ
ครับ ในเบื้องต้นนะครับและ
ในเบื้องต้นค่ะ
ส่วนที่สำคัญเราก็จะมาตอบในรายการ ของเราในช่วงที่คุณถามมานะฮะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะภาษาสุภาษิตกฎหมายมารออยู่แล้วค่ะ ช่วงภาษาสุภาษิตกฎหมาย
โทษทางอาญา กฎหมายอาญา มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ผู้กระทำความผิดจึงต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนด เพราะหากปล่อยให้มีการแก้แค้นกันเอง หรือเมื่อมีผู้กระทำความผิดแล้วไม่ต้องรับโทษ จะทำให้มีการกระทำความผิดอาญากันมากขึ้น และทำให้สังคมไม่สงบสุข
คุณผู้ชมคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะแหมอาจารย์คะเวลาเนี่ยเดินเร็วเร็วซะเหลือเกินอยากจะจากกันไปเลยในวันนี้นะคะ
ครับ
ได้รู้นะคะคุณผู้ชมคะในเรื่องราวของกฎหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป้ายเครื่องหมายการค้านั่นเอง แต่ก่อนจะลากันไปในวันนี้ค่ะ แป้งก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ PT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่มาตรฐานยูโร 5 จากปตทค่ะ
และสถานที่สวยๆนะครับที่เราใช้ถ่ายทำรายการก็เป็นโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันนะครับซึ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
ที่แถวคลองสานนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับเป็นโรงแรมที่สวยงามมาก
ค่ะ ก็สามารถแวะเวียนมากันได้นะคะ จะมาทาง BTS ก็ได้เขาก็จะมีเรือจากทางโรงแรมเนี่ยไปรับเลยนะคะ หรือว่าใครที่สะดวกขับรถมาก็สามารถเดินทางมาได้เช่นเดียวกันค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะเสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะ จากร้านนิสาแอนด์เฟรนกันด้วยค่ะ วันนี้เวลาของเราสองคนหมดกันแล้วนะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมค่ะเรามีนัดกันนะคะ เชื่อว่าอาจารย์เนี่ยต้องมีเรื่องราวน่าสนใจมารอเช่นเคยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับผม
จะเป็นอย่างไรนะติดตามในสัปดาห์หน้าวันนี้แป้งและอาจารย์ธนาขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะฮะป้ายหาย
ใช่ค่ะบางทีขับรถไปนะคะไม่หายไม่รู้ตัวอาจารย์ตามไปตามไปก็หาไม่เจอละ
ใช่หาไม่เจอจริงๆก็ต้องไปแจ้งความนะครับแล้วก็ไปที่กรมการขนส่งเพื่อขอออกป้ายใหม่แต่ในระหว่างที่ออกป้ายใหม่เนี่ยถ้าขับรถไม่มีป้ายทะเบียนก็ผิดอีกอะ
ค่ะ ค่ะ ตำรวจก็จับนะคะอาจารย์
ใช่ฮะเพราะขับรถจะต้องมีป้ายทะเบียนถ้าไม่มีป้ายทะเบียนก็ผิดอีกนะก็มีโทษปรับอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้บางคนทางแก้ก็เวลาป้ายหายไปแจ้งความแล้วกว่าจะได้ป้ายตัวจริงก็ไปเขียนเอง
ค่ะ
เขียนจากทำจากกระดาษ